มันจะมีไหมฮะว่า แทนใจหัวหน้านะ เรียกลูกน้องมาเดี๋ยวพี่จะ coach นะ มีไหมฮะที่ลูกน้องบอกแม่ฮะผมไม่อยากถูกพี่ coach หรอก
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะแนะนำหัวหน้างานก็คือว่า อย่าเพิ่งฝืนใจ
อืม
เราไม่สามารถเปลี่ยนคนที่ไม่อยากเปลี่ยนได้ การ coach คือการที่ทำให้คนเนี่ย ขยับจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง มันหมายความว่าเขาต้องออกจาก comfort zone ของเขา
อืม
นะครับ นี่โดยทั่วๆไปการที่คนไม่อยากให้หัวหน้า coach เนี่ย ผมว่าหัวหน้าอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองก่อน อันที่หนึ่งเลยคือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาทำให้เขาไม่อยาก coach ไหม
อืม
ส่วนหนึ่งของปัญหาอาจจะเป็นวิธีหนึ่งเรา coach ไม่เป็น
ครับ
สองเรา coach ในเชิง กดดัน
ครับครับ
สามเราแทนที่จะ coach ในสายตาลูกน้องเป็นด่า
อืม
เราบอก coach ลูกน้องแต่ลูกน้องบอก โดนด่าอีกแล้ววันนี้
อืมหรือถามอะไรมาลูกกูตอบไม่ได้เลยเขามองมาเราไม่ดีแน่เลยเออ
เครียดกดดัน ในกรณีนี้ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พนักงานแล้วปัญหาอยู่ที่หัวหน้า coach ไม่เป็น
อื
ก็ต้องไปหาทางฝึก
ม ครับ
พัฒนาการ coach
ครับ
กรณีที่สองเราดูแล้วเฮ้ยเราก็ทำดีทุกอย่างนะ มันน้องคนนี้เองเขาอาจจะแตกต่างกับคนอื่น ก็ต้องวิเคราะห์ต่อว่าเขาทำงานปัจจุบันได้ดีไหม ได้ดีแล้วเขาไม่อยากถูก coach ฉะนั้นเนี่ยเราก็ค้นต่อนิดหนึ่งทำความเข้าใจ เราอาจจะพบว่าเขา ทำงานได้ดีอยู่แล้วแต่ไม่มี ambition ไม่อยากเติบโตไม่อยากทำมากกว่านี้เอาแค่นี้
อื มเอาแค่เนี้ยพอละอืม
นะแล้วก็ทำงานได้ดี5 โมงเลิก
ครับ
ทำงานตรงเวลาเลย เราบอกแม่แต่ศักยภาพคุณศรัณย์เนี่ยน่าจะขึ้นเป็นหัวหน้าแทนพี่ได้นะ
อ้าวเหรอผมมีของเหรออาจารย์เออ
แต่คุณศรัณย์ผมรู้แต่ผมไม่อยาก
เออมีอย่างนี้ด้วยฮะอืม
เพราะผมเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่จริตผมอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะฝืน
ครับครับครับอืม ครับน้องๆครับก็คงจะได้รับมุมมองดีๆจากท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับซึ่งก็โชคดีของพวกเรามากเลยนะครับ coach อันดับหนึ่งของเมืองไทยมาให้มุมมองที่น่าสนใจนะครับอย่าลืมนะครับ coach แล้วจะทำให้ performance ของตัวเราเองเนี่ยนะครับสูงขึ้นนะฮะ coach แล้วจะเป็นการช่วยพัฒนาลูกน้องเราจากระดับ average นะครับให้ beyond average นะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของเฉพาะตัวเขามากขึ้นและปัญหาของการที่เขาไม่อยาก coach น่าจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เกรียงศักดิ์มากๆเลยครับที่ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะครับและอย่าลืมนะจะ coach ให้เก่งนะปรึกษาพี่นกหน่อยครับบ๊ายบาย